Cabin crew prepare for landing. Oops เครื่องแลนด์แล้วจ้า ตอนนี้แป้งอยู่ที่สนามบินหาดใหญ่ค่ะ แล้วจุดหมายปลายทางของเราก็คือ จังหวัด Phatthalung ในการเดินทางนะคะ เราก็จะขับรถจากหาดใหญ่ไป Phatthalung โดยทางหลวงหมายเลข 4 ค่ะ ขับตรงตามทางยาวๆไปเลย ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง 40 นาทีค่ะ จังหวัด Phatthalung เนี่ยถือเป็นเมืองรองในแง่ของการท่องเที่ยว คนที่มาส่วนใหญ่ก็จะเป็นจากจังหวัดข้างเคียงซะมากกว่าค่ะ ทำให้ที่เมืองที่เนี่ยค่อนข้างเงียบแล้วก็สงบมาก
อันนี้ถ่ายอะไร เราติดไฟแดงค่ะ โอเค ไฟเขียว
ใส่แฟนคลับ
แฟนคลับ จ้า วันนี้ไม่ขับรถเลย กินเสร็จง่วงเลยจ้า
ถึงแล้วค่ะ บ้านริมเลรีสอร์ทปากประค่ะ ห้องพักที่แป้งพักนะคะ จะอยู่ติดกับทะเลสาบสงขลาเลย คือเปิดประตูออกไปอ่ะ สามารถมองเห็นวิวทะเลสาบ แล้วก็จะเห็นยอที่ชาวบ้านอ่ะ ใช้ในการจับปลาด้วยค่ะ ที่จริงที่ Phatthalung มีที่ท่องเที่ยวเยอะมาก แล้วก็รีสอร์ทค่อนข้างจะหลากหลายแนวค่ะ แล้วแต่ชอบเลย แต่ด้วยความที่มีเวลาจำกัด เพราะว่าต้องไปทำธุระด้วยแป้งก็จะได้เที่ยวแค่ไม่กี่ที่ หลักๆก็คือตั้งใจจะมานอนแบบทิ้งตัวชิลๆตื่นสายๆให้เต็มที่ แล้วก็ มาเจอกับอากาศดีๆในยามเช้าแค่นั้นเองค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ วันนี้ตื่นเช้ามาก โดนปลุกด้วยเสียงเรือ ตื่นตั้งแต่6 โมงเช้าเลยอะ เท่าที่ออกไปนั่งนับเรือนะคะ ก็น่าจะประมาณไม่ต่ำกว่า10ลำอะ ระหว่างนี้ก็เดินออกมาถ่ายรูปเล่นนั่งชมวิวยามเช้าของทะเลสาบสงขลาระหว่างที่รอคุณสามีตื่นค่ะ อากาศเช้าที่เนี่ยมันดีแบบดีมากเลยอะ รู้สึกถึงความเฟรช แล้วก็ นั่งดูเรือผ่านนั่งดูชาวบ้านยกยอ ชิลมาก
วันนี้เปลี่ยนคนขับ คนขับวะ เปลี่ยนคนขับค่ะ แฟนคลับ 2 กิโลบ้านทะเลน้อย
ที่นี่ก็คือทะเลน้อยค่ะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตของจังหวัด Phatthalung เลย ที่นี่เขาจะมีหอคอยแล้วก็ศาลาเป็นจุดชมวิวให้ด้วยนะคะ แต่ว่าช่วงที่แป้งไปอ่ะเป็นช่วงที่เขาปิดเพราะว่าสถานการณ์โควิดค่ะ ก็เลยสามารถเดินได้แค่รอบๆเท่านั้นเอง แต่ยังไงก็ยังได้รูปสวยๆมาเหมือนกันค่ะ ที่ทะเลน้อยเขามีความอุดมสมบูรณ์มาก เพราะว่าเขาถูกประกาศให้เป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่าแห่งแรกของประเทศไทยเลยค่ะ ตั้งแต่ปี 2518 โดยที่พื้นที่ของทะเลน้อยจะติดกับ 3 จังหวัดก็คือ Phatthalung สงขลา แล้วก็นครศรีธรรมราชค่ะ หมดเวลาสนุกแล้วค่ะ ขากลับนะคะ แป้งใช้เส้นทางสะพานเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา หรือว่าสะพานเอกชัยค่ะในการกลับ สะพานเส้นนี้เนี่ยมีความยาวถึง 5.5 กิโลเมตร โดยจะใช้เป็นทางเชื่อมระหว่างอำเภอควนขนุนจังหวัด Phatthalung กับอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาค่ะ
นี่เป็นทางจักรยานเนี่ย ก็มาปั่น หัวเราะทำไม
จบทริปแล้วค่ะ 2 วัน 1 คืนแบบสั้นๆที่จังหวัด Phatthalung เมืองรองที่ไม่เป็นรองใครเลย